ฮัลโหล ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่นค่ะ นะคะสมาชิกแม่ พี่บอล ก็อาอีกคนหนึ่ง
หวานออนชัว bye bye ลูกทีม
bye bye <laughs> ไปค่ะ จะพาไปหลงนะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องหลงที่สนามบินนาริตะก่อน ไปค่ะ ในที่สุดก็มาทันรอบรถรอบนี้นะคะ นี่กว่าจะได้มันมา ต่อแถวนานมาก ตอนนี้ก็คือไปเปลี่ยนรถค่ะ ที่ชินจูกุเพื่อไปคาวากุจิกุค่ะ สภาพ มาชิวๆ แต่เรากับแม่คือ ไม่ชิวค่ะ ย้ายบ้าน ในที่สุดก็ได้ขึ้น รถไปชินจูกุแล้วค่ะ ก็จะได้ขึ้น มัม กว่าจะรู้เรื่อง มาเข้าออกมาเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันรถบัส ต้อง8ใบนะ เพราะว่ามันคำนวณ แกเดี๋ยวฉันจะมารีวิวทีหลังนะ เพราะว่าแบบไม่มีเวลาถ่ายเลย กดดันสุดๆ ได้มาแล้ว โอเค เอามา นี่นะคะ ในที่สุดก็ทันรถบัส เมื่อกี้คือไปกดจองที่นั่งรถชินกันเซ็นมา งงมาก ฉันว่าฉันทำถูกแต่ว่าฉันกดผิดเองก็ได้เสียตังค์เกือบได้เสียตังค์ใหม่ก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่คุยกันกว่าจะรู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังแล้วกันตอนนี้คือแบบขอพักยาวๆก่อน อะไรติดอะ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปคาวากุจิโกะ ไปค่ะ ไงแม่เมื่อกี้พาวิ่งมา
ไม่เป็นไร ธรรมดาออกกำลังกาย
ออกมาค่ะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะคาวากุจิโกะ station ฟูจิปิดค่ะ <laughs> ตอนนี้ ขอกำลังรอขึ้นรถบัสนะไปที่พัก ไปเอา มาถึงที่พักเจ้าของที่พักออกไปข้างนอกค่ะ โอเค เตรียมอุปกรณ์ให้เราเรียบร้อยแล้วขึ้นห้องกันค่ะ ขึ้นห้องค่ะ ไม่มีลิฟต์นะคะ สู้ๆไหม นี่นะคะ เปิดเข้ามาห้องนอนของเรา ที่พักของเราชื่อว่า KS House Mr. Fuji นะคะ
ก็เจอฟูจิ คืออากาศปิด
เหนื่อย อันนี้วิวระเบียงห้อง ไม่เห็นฟูจิเท่าไหร่ นี่อะไรอ่ะ อันนี้ห้องเก็บของต่างๆฟูกนอน
ไม่ต้องเรือธรรมดา
อันนี้คือห้องน้ำค่ะ เอ๊ะ ไฟห้องน้ำอยู่ไหน
นี่ค่ะ
เอาไม่ใช่
ไม่เปิดดูนะ
ไฟห้องน้ำสว่างมากค่ะ ห้องน้ำของเรา ห้องน้ำขนาดไซส์มินิกระทัดรัด ดูหน้าตัวเองหน่อย โอ้ แย่มาก
เตียง
โอเค เก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยว ไปเที่ยวกันต่อค่ะ ในวันที่ฟูจิปิด นะคะ เราไม่ทันรอบรถบัสก็ที่จะไปขึ้นกระเช้า ก็เลยต้องเดินไปค่ะ แล้วก็สำรวจบ้านแถวๆนี้ สีเสื้อแบบแสบตาบ้างเห็นแต่หน้าปากซอยอะ
ไม่หลงไม่หลง
จริงๆถอดแมสก็ได้นะที่สาธารณะ อากาศเริ่มเย็นมากวันนี้นะคะ ฝนตกพรุ่งนี้ก็ฝนตกฟูจิ ไม่เปิดจ้า
ต้องมาแก้ตัวใหม่ละจ้า
เที่ยวในวันที่ฟูจิปิดนะคะ
แก้ตัวใหม่ละจ้า
มาแก้ตัวใหม่ไปเมืองอื่นค่ะ ไม่มาแล้ว หนึ่งสอง <laughs> เฮ้ยเก็บก็ได้อยู่นะเว้ย แต่จริงๆญี่ปุ่นนะขี้โกงนะ อากาศญี่ปุ่นนะขี้โกงแบบ เวลาถ่ายรูปอะ สีมันสวยอะแบบถ่ายแบบมั่ว
สีแม่งโกง
คือแสงสีมันโกงแสงแดดก็โกง
สีแม่งโกง
ฮะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เดี๋ยวถือแกในวันที่ฟูจิปิดนะ แต่ ดู ความหมอกปกคลุมอึมครึม มันก็ได้อยู่นะแก แต่ถ้าฟูจิเปิดมันก็จะดีกว่านี้อโลนเวอร์มุมนี้เหมือนอยู่แบบแถบยุโรปเลยอะ ไปค่ะ ไปต่อ มาถึงแล้วค่ะ กระเช้า โรปเวย์ค่ะ
วันนี้ฟูจิแล้ว
โรปเวย์ ปิดค่ะ ฟูจิข้างหลังนั้นก็ปิดค่ะ <laughs> อากาศพรุ่งนี้นะคะ ฝนตก 100% ค่ะ นะ อ้าว ร้านคุกกี้ก็ปิดค่ะ <laughs> มาเดินคาวากุจิโกะตอนนี้นี่เหมือน
ชีสเค้กน่าจะไม่รอดนะ ชีสเค้กก็น่าจะไม่รอด
เมืองร้างเลยอ่ะ อันนี้ก็ปิดนะ บรรยากาศก็แบบ อึมครึมอ่ะ <laughs> แต่มันก็ได้อีก feel หนึ่งนะ สมาชิกข้างหลังค่ะ <laughs> ร้านข้าวก็ปิดค่ะ Herb Garden ปิดค่ะ นี้มาไหว้ศาล ศาลอะไร ศาลเจ้าสักที่หนึ่งนะคะ
ตอนแรกมันน่าจะเรียบมากกว่านี้ป่า
อันนี้
นี่แสดงว่ามันทำกัน
ดูที่เขาทำเขาเอาตะแกรงเหล็กมา กั้น
ปูนครับ
เหล็กไม่ใช่หรอ ปูนเหรอ
ขยันเทว่ะ
โอ้ โห นี่คือปูนนะ
ทำได้ไงวะเทแนวลาดงี้ด้วย
ว้าว
แสดงว่าเขาต้องตีตะข่าย
เอาปูนมากั้นแบบว่ากันดินสไลด์อะค่ะ หรือเปล่า ปูน จะเจ๋งมากเลยอะ เป็นไง โอ้ยล่วง แม่ไหว้ขอพรก่อนนะคะ โอเค Anna ไปไหว้บ้าง หมดไปแล้วกับ1วันที่ฟูจิ ที่ไม่เห็นฟูจิ <laughs> น้องฟูจิ แล้วทุกอย่างทุกร้านปิดกันหมดเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นทริปที่แบบว่า ไม่ได้เป็นไปตามแพลนเท่าไหร่ค่ะ ก็เป็นเดินชมวิวเอาละกัน เน้นเดินทางค่ะวันนี้ เดินทางตั้งแต่ออกจากสนามบินยันมาถึงนี่ยังต้องเดินทาง ตอนนี้ก็ยังเดินอยู่
ราคา
ตอนนี้ก็เดินกลับที่พักค่ะ กลับที่พักกัน แต่ก่อนกลับที่พักก็คงต้องไปหาของกินก่อนเนาะ เริ่มหิวแล้ว แล้วร้านคือปิดหมด ไม่ได้ปะฮะ เข้ามากินร้านปิ้งย่าง
ข้าวผัดกิมจิกับไข่ต้ม
สั่งโอเด้งนี่
โอเด้งโอเด้งแน่ไข่ต้ม
โอเด้ง นี่โอเด้งเฮ้ยโอเด้งมาอย่างนี้นี่ ได้มาเป็นไข่ต้ม
น้ำซุปด้วยน้ำซุปมันหรือเปล่า ลองซดดูดิ
มา แบบสดจริงเว้ย
น้ำเปล่าป้า
สำหรับทริปวันนี้ของเราจบที่ลอสันค่ะ
เอานี่นะ
อุ้ย อันนี้มันก็จะมีแบบไอ้นี่ด้วยขนม
อ๋อ
เอาช็อกมิ้นท์เหรอ
เออเอามินน้ำมัน
งั้นหนูเอาอันนี้ก็ได้แก้วเล็กแก้วนั้นมันใหญ่ไป
อืม
ป่ะ อันนี้คือเดินตากฝนกลับบ้าน ขนาดไฟส่องยังมองไม่เห็นเลย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ
เปียกหมดแล้วนะนี่
อ่ะข้ามค่ะ เหมือนโจรอ่ะตอนเนี้ยหน้าหนู เหมือนโจรป่ะแม่ อยากถอดแมสนะแต่เย็นหน้ามากเลย
นี่มกข้าวมันมกข้าว
อันนี้คือที่พักของเรานะคะ K House Mr. Fuji ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้คือห้องครัว อ๋อมีคนอยู่ นี่ห้องครัว นี่ก็จะเป็น ของเครื่องใช้ต่างๆฟรีนะคะ อันนี้ อุ๊ย สำหรับใส่สาเก ว้าว อันนี้ที่ออกไปก็จะเป็นมุมสูบบุหรี่ ดูสิ โอ้โห ชิลมากค่ะ เป็นไงร้านข้างๆ
เก็บมาก เก็บมากไข่ต้ม
<laughs> นี่ก็จะมีแยกขยะให้ด้วยนะแยกประเภท อ่างล้างมืออ่างล้างจาน ไปดูห้องเรากันนะคะ ก็จะประมาณนี้
มาซื้อมา
ใช้นอนสบายเลยอ่ะต้องเอาอันนั้นลงมาก่อนปะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปูที่นอน เหนื่อยมาก ปูมั่วมากค่ะ ไม่รู้แหละ นอนได้ก็พอ อีกคนนึงนอนตรงข้างนอกค่ะ นี่ขนาดจองห้องแบบนอนได้ 5-6 คนนะ แต่ฟูกในห้องอ่ะ มันได้แค่3เองเว้ย ที่เหลือต้องนอนยังไงอ่ะ อันนี้นะ เราจะมาให้ดูตัวที่เรากดออกมาจากตู้เมื่อตอนกลางวันที่บอก โทโฮคุพาส JR East Pass หรือ โทโฮคุ Area ที่เราไปกดมาไปซื้อมา 20,000 เยนใช้ได้ 5 วันเนาะ ตอนแรกมันจะเป็นแบบเก่า มันจะเป็นแบบเล่มใหญ่ๆ แบบอย่างเนี้ย อันนี้คือแผนที่เราทำเนี่ย มันจะเป็นเล่มแบบอย่างเนี้ย แต่ตอนนี้ก็คือเป็นแค่บัตรนี้บัตรเดียว แล้วเสร็จแล้วก็คือถ้าวันไหนที่เราต้องนั่งชินกันเซ็นน่ะ ควรจะไปจองที่นั่ง เพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างไกลมากนะ สมมุติว่ารอบวันนี้เราจะไป อย่างของเราวันที่ 20 เราจะไปยามากาตะใช่ไหม จากฟุกุชิมะ แล้วแบบเราก็ไปดูรอบรถมา ผ่านแอป Japan Travel คือเราพักอยู่ที่เมืองไอซึวากามาสึถูกปะ ไอซึก็ดูสถานีที่เราต้นทางเรา แล้วเราจะไปยามากาตะ รอบรถวันที่ 20 มีนา สมมุติเราจะออก 11 โมงอะ เราก็ค้นหา อ้อ มันจะมีแบบ list ให้ใส่ตรงเนี้ย ว่าเราจะใช้ตั๋วแบบไหน เราอะซื้อ pass มาแล้ว เราก็ไปติ๊ก JR East Pass แล้วเราก็ search ค่ะ มันก็จะขึ้นรอบมาให้ อ่ะ สมมุติเลือกรอบนี้ใช่ไหม อันเนี้ยคือ JR East Pass อันแรกจากเมืองไอสึมาโคริยามะมันเป็นรถไฟท้องถิ่นอะ คือมันไม่ต้องจองที่นั่งก็ได้ ส่วนตรงเนี้ยคือมันจะเป็นชินคันเซ็น จากโคริยามะมายามากาตะ รอบที่เราจอง ของเราจองรอบ บ่ายโมงสิบแปด นาที นี่ บ่ายโมงสิบแปด นาที เราต้องดูชื่อรถด้วยนะ นี่ ชื่อรถก็คือขบวนสึบาสะ 137 เนี่ยมันก็จะบอกว่าปลายทางไปที่ไหนอะไรเนี้ย นี่เราก็ตอนกดที่ตัวมันก็จะต้องใส่ชื่อสถานที่ สถานีที่เราจะไป สถานีสุดท้าย แล้วก็ชื่อขบวนรถ วันเวลารอบที่เราจะไป แล้วเราก็เลือกที่นั่งจอง แล้วก็กดแล้วก็ปริ้นออกมาค่ะ โดยใช้อีบัตรนี้ไปสอดในตู้ นี่คือแผนเที่ยวฟูจิของดิฉันค่ะ ทำแผนมาอย่างดีค่ะ สรุปก็คือ เราอยู่แต่ที่พักปะฮะฝนตกพรุ่งนี้ 100% เซ็งนะ
เปิดทริปของวันนี้ ฝนตก 100% เปียกแฉะไปหมด นี่ลงมาหาอะไรกินข้างล่าง นี่ก็จะเป็น ห้องส่วนกลาง โซฟานี้คือนอนสบายมากอะ เบรกฟาสต์ค่ะ สภาพ เช้านี้ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่ที่ห้องอย่างเดียว เห็นปะ ฉันรักเธอนะญี่ปุ่น ดูสิ เธอเห็นไหม
ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ฝนมันก็เริ่มซาลงแล้วแหละ ก็เลยเดินออกมา ชมเมืองเล่นค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปท่ามกลางฝนนี่แหละ Good morning ค่ะ <laughs>
โอไฮโอ
โอไฮโอโกไซมัส <laughs> เราจะไปถ่ายรูป สะพาน ที่ถ่ายมุมฟูจิแล้วแบบสวย แต่ว่าฟูจิไม่มีให้เห็นหรอกนะ <laughs> เอาฟิตวันนี้ค่ะ เวอร์มาก <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขากลับแวะมาถ่ายรูปก่อนตรงนี้นะ สวยมากดูดิ จากตรงนี้ ว้าว อะไรแม่จะถ่ายอะไร ก็ไปถ่ายตรงโรงแรมเลยก็ได้
ไม่เอาแค่เห็นเราไปถ่ายหน้าโรงแรมเอาแค่แบบกำลังจะข้ามไปอย่างเงี้ย
เอามือถือได้ปะ เอาไม่เห็นหน้าเหรอ
ไม่ต้อง
แนวนอนแนวตั้ง
ไหนก็ได้
ก็ติดร่มมานะ หันมามองกล้องหน่อยสิ มันไกลมากเลยนะแม่ หนึ่งสอง แนวตั้งหนึ่งสอง เห็นทางม้าลายด้วยนะหนึ่งสอง โอ้ยรถมาแป๊บนึง หนึ่งสอง เออยิ้มยิ้ม
พอแล้วพอแล้ว
นี่ไง เกี่ยวแล้วไป
ไปแล้วไปแล้ว
ถ่ายไหมตรงนี้ private โอเค หนึ่งสองอ่ะยิ้มเข้ามาใกล้ๆดอกไม้หน่อย หนึ่งสอง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่งสองเอาร่มออก ไปทางนี้นิดนึง หนึ่งสองเอากระเป๋าออกได้ไหมข้างหน้าเนี่ย อ่ะนะถ่ายรูปให้คุณนายก่อนเนอะ
โอ้ยลืมไป นี่ค่ะ
ค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ไป เต็มตัวคราวนี้หนึ่งสอง สวยค่ะ มาค่ะมัมแฝดวันนี้ ไม่ได้เซลฟี่ด้วยกันเลยนี่วิดีโอนะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้สวย โอ้ยติดรถแป๊บนึง สวยมาก ดีไป background ให้ก่อนนะคะ อ่าฮะเป็น background เอ้า รีบเดินมาแท้ ตรงนี้เหมือนแบบ เป็นอีกมุมที่ถ่ายรูปสวยเลยเหมือนกันนะแต่ว่า มันถ่ายยากลำบากเพราะว่าฝนตก นี่ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนสวนสาธารณะไหมอยู่ตรงแถวแถวแฮปปี้คาเฟ่ ฝนตก ฟูจิในวันที่ไม่เห็นฟูจิ ฮะ ฮึ โตเกียวโตเกียว
เดี๋ยวนะ อีก1 นาที 4 โมง
ยามาบิโกะโอเค เปลี่ยนตั๋วได้นะคะอันนี้ ประมาณนี้แล้วก็รอตั๋วค่ะ
Please take your ticket. Thank you very much.
โอเค เมื่อกี้เว้ยเราไปลองเปลี่ยนรอบ ตั๋วรถชินคันเซ็นที่เราจองมาตอนแรกอะเราจองรอบนี้เว้ย แต่ว่าเรามาไม่ทันก็เลย ไปจองเผื่อเป็นรอบ5 โมงเย็นแต่ว่าเราดันมาถึงก่อนก็เลยไปจองอีกรอบหนึ่งรอบใหม่ได้รอบ4 โมงครึ่งแทน แล้วแกแบบคือดีมากคือ JR Pass ที่เราซื้ออ่ะคือมันสามารถจองกี่รอบกี่ที่ก็ได้แล้วก็ ต้องเดินทางเท่าไหร่ก็ได้ภายใน5 วันที่มันกำหนดอ่ะตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะล็อกเว้ยเพราะว่ามันเราจองไปแล้วรอบหนึ่ง
ご乗車ありがとうございました。
ก็คือใช้ได้ตลอดเลยอ่ะคือแบบคุ้มมากอ่ะแนะนำเลย
終点東京、東京です。お降りの際、足元に十分お気をつけください。
นี่นะคะขบวนที่เราจะไปรอบต่อไปคือ 4:36 ค่ะ 4:36 จากโตเกียวชื่ออะไรเนี่ยยามาบิโก147เห็นไหมอ่ะ ยามาบิโก147ค่ะรอบ 4:36
22 番線の電車は折り返し車庫へ入る回送列車です。ご乗
รอรถค่ะ เร็วมาไปต่อแถวเร็ว
ようこそです。北中双葉、降車終了、ドア閉め。
ไปต่อแถว
てください。
โอเค <laughs> ไปต่อแถวขึ้นรถค่ะ ไปลากไป
到着の電車は
ไปค่ะ เจอกันนะฟุกุชิมะ
折り返し16時36 分発
ขอให้หิมะตก ไม่ก็อากาศดีๆไม่เจอฝนแล้วกันนะคะ
やまびこ
ขออย่างเดียวอย่าเจอฝน
147 号仙台行きとなります。
ตอนนี้นะคะ เรามาถึงเมืองไอซึวากามาสึแล้ว กำลังไปหาข้าวกินค่ะ ข้าวเย็น ตอนนี้ สองทุ่ม 17 นาที นี่ค่ะร้านนี้ Third floor ปะ งง เปิดแปลภาษาแบบ คาราโอเกะชั้น3 ไม่ใช่ นี่นี่ร้านนี้นี่
ชั้นสองอ่ะ
มาถูกปะวะ อ๋อ ร้านนี้ โอเค Hello. This is closed now? I'm sorry, this is closed now? Open. It's open, right?
โอเค โอเค
โอเค เมื่อกี้ร้านปิดค่ะ หาร้านใหม่ ร้านปิดจ้า หาร้านกินยากมาก ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย
ถาม ผมมาถามแล้วถามอีกกับป้าอยู่ในนั้นหนู
โอ้โห ว้าว <laughs> คนย่าง เปรี้ยว
โซดาป่ะ
อ๋อ สรุปมันคือโซดาเหรอ ไม่ใช่เบียร์เหรอ
มันคือโซดาแล้วก็
โซดารสเบียร์เหรอ
ไม่รู้มันเหมือนไม่ใช่เบียร์มันเหมือนเหล้าอ่ะ
ถ้าเอาน้ำแข็งอาจจะอร่อยกว่านี้ปะ
ลองไป
แปลภาษาก่อนค่ะ Happy
มีความสุข
Hoppy น้ำตาลต่ำเครื่องดื่มหมักมอลต์
ก็คือเบียร์แหละใช่ไหม
พิวรีนเป็นศูนย์คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจแคลอรี่ต่ำน้ำตาลต่ำเครื่องดื่มหมักมอลต์ Hoppy ขอบคุณนะคะที่ย่างปลาให้ เหมือนข้าวแมวอ่ะ <laughs> ดูดิ จับปลาที่เป็นตัวตัว แกะให้เรียบร้อยค่ะ รอหอย ไฟไหม้อ่ะพี่จอย สั่งตอนหิวค่ะ <laughs> เมื่อกี้กินปิ้งย่างไปแล้วนะ นี่คือส่วนที่ปิ้งย่างไปแล้ว อันนี้ส่วนที่เหลือเพิ่งมาค่ะ โอเค อ้าม <laughs> อ้าม เออ โอเค
โอชิ
อืม
ไม่คาวนะ คาวไหม หวานปะ
ไม่คาวแต่รสแปลก
แปลกไง เค็มเค็มเค็มปะ หรือเฟื่อนหรือยังไง
ๆคาวอ่ะ
หืม
บอกไม่ถูกอ่ะ
อันนี้มันคืออะไรแมงกะพรุนเหรอ
ขิงป่ะ
อ๋อ
ขิงขิงดอง
มันรสชาติแปลกๆอ่ะนั่นอ่ะ หอยอะไรนะพี่บอล
อืม
หอยเม่นเหรอ
มันเป็นมันหอยเม่นมั้งหรืออะไรสักอย่าง
แม่กินปลาหรือยัง
กินแล้ว
แรงป่ะ
พี่บอลบอกแรงเอาเรื่อง
แรง ถ้าบอลบอกว่าแรงก็คือแรงแหละ
ดูหน้าตัวเองแดงเออ
เพราะกินอยู่ทุกวัน
อ่ะรีวิวหน่อยค่ะเป็นไงคะเบียร์ฮอปปี้
ขวดเดียว
เอาอยู่
เอาอยู่ ไม่เปลือง530 เยน
อ่า
โคตรเมาเลย530 เยนประมาณ140 150
อะไรคะ
โคตรเมาเลย
ปกติกินทุกวันไม่เคยเมา
ใช่
อ่ะเนี่ยครับฮอปปี้ฮอปปี้
ดูหน้าดิ ดูหน้าดิ เขินใครมามันก็แดงเลย
หน้าแดงจริงแดงมากให้กี่คะแนนเต็ม10
โอ้โหเอาไป9กะโหลก
เอาไป9 กะโหลก
อันนี้ เอาไป9กะโหลกเลย
ตอนแรกบอกไม่อร่อย สำรวจเมือง part 2ค่ะเมืองที่2เมืองไอซึวากามาสึค่ะ
อันซูซูมากซิ
ตอนนี้สี่ทุ่ม 20ค่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเดินสำรวจเมืองต่อค่ะ แล้วค่อยกลับที่พัก เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักให้ดูนะเราพักอยู่ที่ คือ Hotel New Palace
ถ้าเวลานั้นนะ
น่าจะใช่
ป้า
รีวิวโรงแรม ง่วงนอนแล้วใช่ไหมมัม
ไม่มันตึงๆไอ้นั่นน่ะแก้วมะนาวเออ
แอลกอฮอล์นะ ปะปะปาม Welcome to my room เอากุญแจได้มั้ย มันก็จะแบบเล็กๆกระทัดรัดนะ
เอาทำไมไม่ออกพี่หวาน
หืม
ไม่ออกว่ะ
โอ
ต้องใส่ล็อกเข้าไป
เค
ปิดลูกบิดนี่
ต่อไปมาดูห้องน้ำค่ะ พาม ห้องน้ำกระทัดรัด ก็จะมีแบบแก้วมีอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆให้นะคะ เลิศเวอร์ คือแล้วเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลให้อีกทีหนึ่งละกันนะคะ <laughs> ที่วันนี้ก็คือจบแล้วนะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ Good night ค่ะ vlog มั่วๆกับอันนาทัวร์